มาแล้วใช่ไหมครับสวัสดีลูกเพจนะครับสวัสดีเช็คเสียงกันแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่มูลนิธิมิตรภาพสามัคคีนะครับหรือว่าธงเซียเซียงตึงหาดใหญ่นะครับอยู่ในพิธีของการ หาบกระบุงเงินกระบุงทองซึ่งในกระบุงเงินกระบุงทองก็คือเหมือนเป็นการหาบเงินหาบทองแต่ข้างในนี้จะเป็นเถ้ากระดูกของศพไร้ญาติทั้ง 3,493 ศพที่ได้มีการเผาไปเมื่อวันที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับซึ่งกระบุงเงินกระบุงทองเนี่ยเราจะมีพิธีของการแห่ไป จากมูลนิธิท่งเซียเส้นตึงไป มูลนิธิจงหัวอนาถานะครับระยะทางประมาณ1.5 กิโล แล้วหลังจากนั้นเราก็จะ มีพิธีของการขึ้นรถบัสครับพา กระดูกเถ้ากระดูกทั้งหมดเนี่ยไปลอยอังคารประกอบพิธีลอยอังคารที่ฐานทัพเรือสงขลานะครับ นี่ ก็วันนี้เรายังคงอยู่ที่หาดใหญ่นะพี่ต่อนะ
ใช่ครับ
อยู่พิธีบุญมหากุศลเขาเรียกว่าเป็นมหากุศลงานล้างป่าช้าศพไร้ญาติครั้งที่ 7 ของทางมูลนิธิท่งเซียเซียงตึงนะครับหรือว่ามูลนิธิมิตรภาพสามัคคีหาดใหญ่นั่นเองนะครับ
ซึ่งระยะห่างระหว่างครั้งที่6กับครั้งที่7เนี่ย
21 ปีใช่
21 ปี
ก็ติดโควิดด้วยอะไรด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของความพร้อมของคนเพราะว่างานมันยิ่งใหญ่มากครับงานมันแบบ
ใช่
คือคนคนเดียวทำไม่ได้แน่นอนมันจะต้องมีการรวมตัวรวมกลุ่มนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้อีจันเราก็จะร่วม พิธีขบวนของการแห่กระบุงเงินกระบุงทองหรือหาบเงินหาบทองไปด้วย นะครับซึ่งพี่หวายอีจันนะครับ พี่หวายอีจันเป็นเพื่อนอีจันที่หาดใหญ่เนาะก็จองกระบุงเงินกระบุงทองไว้4หาบ กระบุงเงินกระบุงทองครับ
กระบุงเงินกระบุงทอง
หรือแบบเรียกง่ายๆว่าหาบเงินหาบทองแหละนะความเชื่อคือ ให้เถ้ากระดูกเนี่ยเป็นเงินเป็นทองเป็นการเสริมสิริมงคลเป็นการเสริมลาภยศเสริมเงินเสริมทองให้กับเราเนาะ
ให้กับเราด้วย
เสริมความรวยความปังอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็ให้กับศพไร้ญาติทั้ง 3,000 กว่าศพเนี่ย
ใช่ครับ
อยู่ในภพภูมิหน้าที่ดีนะครับ
ใช่
เดี๋ยวเวลาที่จะ แห่เนี่ย ตั้งกำหนดการ9 โมงตรง นะครับตอนนี้ก็เตรียมตัวกันอยู่
9 โมงตรงตอนนี้ก็รอเตรียมตัวน่าจะใกล้ๆเริ่มแล้วล่ะตอนนี้ก็คน ประชาชนที่มาจับจอง หาบเขาเรียกอะไรนะเป็นการจ
จองหาบ
องหาบจริงๆหาบเนี่ยหลังจากเราแห่
เนี่ยมีชื่อนี่นะ
ใช่มันมีชื่ออยู่นะครับ แล้วข้างในขอโทษครับข้างในขอรู้ได้ยินเสียงไหม
ได้ยินเสียงเหรอไม่ได้ยินเสียงเหรอครับฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ทุกคนได้ยินเสียงตรงนี้ไหมครับ โอเคได้ยินอยู่ อ่ะ ก็ ก็เดี๋ยวก็จะมีการหาบกระบุงเงินกระบุงทองนะครับใช้ระยะทางจากมูลที่ซ่งเซียเซียงตึงไปมูลที่จงหัว อาณาถาเนี่ยน่าจะระยะทางประมาณ1 กิโลครึ่งโดยประมาณนะครับ
กิโลครึ่งนะ
หรืออาจจะเกือบ2 กิโลอันนี้ไม่มั่นใจในเส้นทางแต่จะมีกระบวนการแห่ เถ้ากระดูกทั้ง 3,493 ศพ เพื่อที่จะไปประกอบพิธีลอยอังคารที่ฐานทัพเรือสงขลาอีกนะครับ
ฐานทัพเรือสงขลา
ใช่เดี๋ยวเราเดินไปข้างหน้าดีกว่าพี่ต่อได้ยินเสียงเริ่มมีเสียงบรรเลง
ไป พี่นูน ขั้นตอนนี้ของการ ล้างป่าช้าครั้งที่7เนี่ย
ครับ
ใกล้ขั้นตอนครั้งสุดท้ายใกล้
ใช่ใกล้จะ
ท้ายสุด
ปิดงานล้างป่าช้าแล้วนะครับซึ่ง งานเนี่ยมีตั้งแต่วันที่16 มิถุนา แล้วก็มาสิ้นสุด วันที่8 สิงหา
อ๋อ
นะครับวันที่9 สิงหาเนี่ยจะมีวันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ
7
7วันที่8เนี่ยจะเอากระดูกทั้งหมดเนี่ย นำไป ไม่ใช่ทั้งหมดกระดูกบางส่วนนำไปฝังไว้ที่สุสานรวมกับสุสานอื่นๆ ถือว่าเป็นงานเสร็จพิธีของการล้างป่าช้าครั้งนี้
อันนี้ก็เจ้าพ่อเนาะ หลวงปู่เจ้าพ่อ
ใช่ ไต่ฮงโจซือ
ไต่ฮกเจียวซือ
ใช่ ก็เดี๋ยวตอนนี้เป็น คือการตั้งขบวนนะทุกคนนะ พอมาถึงหน้าเจ้าพ่อ ก็เรา ทางพิธีของขบวนนี้นะครับก็จะอัญเชิญนะครับหลวงปู่ไต่ฮงโจซือนะครับผมเป็นหลวงปู่ประจำเป็นอากงประจำศาลเจ้านี้นะครับ เป็นการนำขบวนเพื่อที่จะเดิน นำขบวนหาบเงินหาบทองกระบุงเงินกระบุงทอง เพื่อที่จะพาไปลอยอังคารประกอบพิธีลอยอังคารนะครับ ถือว่าเป็นพิธีสำคัญอีกหนึ่งพิธีนะครับตั้งแต่วันที่ขุดจนถึงวันนี้ทุกอย่างทุกขั้นตอนเราส่งพยายามส่งบุญให้กับศพไร้ญาติทั้ง 3,493 ร่าง 390 ศพเลยนะทุกคนนะ
แถมวันนี้ให้ลูกเพจนิดนึง แถมนะครับ แถมนะครับอันนี้คือรถ
ก็เป็นรถที่ นำอัญเชิญองค์ไต่ฮงโจซือเนี่ย
ครับ
มาประทับนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะเป็นการเริ่มขบวนของการ หาบเงินหาบทองหาบกระบุงเงินกระบุงทองข้างในกระบุงเงินกระบุงทองเนี่ยก็จะมีเท่ากระดูกของศพไร้ญาตินะครับ
เข้ากระดูกใช่
ก็ตอนนี้ตรงหาบกระบุงเงินกระบุงทองก็น่าจะรอเซตคนที่จะเดินหาบ นะครับซึ่งตามความเชื่อเนี่ยถือว่าก็เป็นสิริมงคลชีวิตเพื่อเป็นการหาบเงินหาบทองกลับบ้านหลังจากการนำเท่ากระดูกออกหลังจากเสร็จขบวนของการหาบเงินหาบทองเนี่ยก็จะนำเท่ากระดูกเนี่ยขึ้นรถบัสนะครับไป ที่ฐานทัพเรือสงขลาแล้วก็นำเข้าสู่พิธีลอยอังคารต่อ นะครับก็จริงๆถ้าตามแบบตามหลักจริงๆที่เรารู้กันเนี่ยก็คือน่าจะจบพิธีในการลอยอังคาร
ใช่
แต่ที่นี่ก็จะนำกระดูกบางส่วนนะครับนำไปบรรจุไว้ที่สุสานเหมือนกันเพื่อเป็นการจบสิ้นพิธีของงานล้างป่าช้านะครับครั้งนี้
อีกขั้นตอนหนึ่ง มีอีก
นะ
ใกล้ได้เวลาแล้วแหละ
ใช่น่าจะใกล้ได้เวลานะครับก็สวัสดีเช้าวันพุธทุกคนเลยนะครับผม ก็อนุโมทนาบุญนะครับใครที่ได้ร่วมกันทำบุญตั้งแต่โพสต์แรกที่จัน ชวนร่วมทำบุญของ พิธีการล้างป่าช้าครั้งนี้เนี่ยก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนเลย10 บาท20 บาท5 บาท2 บาทถือว่าเป็นงานบุญเป็นเงินบุญหมดเลยนะครับทุกคนก็เข้ามูลที่หมดเลยทุกคนนะครับพี่จันไม่หับเหรอครับ หรือพี่จันจะเชิดสิงโตดี ผมเชิดสิงโตด้วย แห่ไปตรง
สวัสดีครับ
มูลนิธิจงหัว อนาถา ห่างจากนี้เท่าไหร่รู้ไหม
กิโลหน่อยกิโลหน่อยป่ะ
1 กิโลนิดๆแหละมั้งโดยประมาณ ไม่เยอะไม่เยอะ
แถ มรถนำให้ลูกเพจนิดนึง
ใช่
นี่ฮะแถมรถนำ
เป็นถอยนิดนึงต่อ รถคันนี้ก็จะ เป็นรถที่อัญเชิญองค์ไต่ฮงโจซือนะครับผมเป็น อากงของประจำศาลเจ้าประจำมูลที่มิตรภาพสามัคคีท่งซีเซี่ยงตึงหาดใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นงานมหากุศลมากๆเลยในการล้างป่าช้าอย่างที่บอกไปว่า ไม่มีใครที่ทำง่ายๆมันต้องมีการเตรียมตัวมันต้องมีคนที่รู้วิธีมันต้องมีพระแต่ละสายที่มาสวด
ใช้หลายหน่วยงานหลายความรู้มากๆนะครับ
ใช่ แล้วก็หลายคนไง
ใช่หลายคน
คนเดียวไม่เสร็จสองคนก็ไม่เสร็จต้องเป็นระดับมูลนิธิ
หมู่คณะเลย
เป็นหมู่คณะใหญ่ๆหมู่คณะบุญนะครับนี่ก็เป็นองค์ไต่ฮงโจซือนะครับหลวงปู่ไต่ฮงโจซือของมูลนิธิท่งเซเซ้งตึงนะครับ
สาธุครับสาธุ
มิตรภาพสามัคคีเนาะก็เดี๋ยวจะมีเชิดสิงโตด้วยพี่ต่อมีนำขบวนโดยองค์ไต่ฮงโจซือนะครับแล้วก็ ขบวนก็ต่อก็ไปขบวนสิงโต
สิงโต
ก็น่าจะแห่ยาวไปเลยครับ1 กิโลกว่าๆแล้วก็เป็นขบวนของ
หาบ
หาบเงินหาบทองกระบุงเงินกระบุงทอง
สวัสดีครับ
นี่ ครับ เส้นทางจากมูลที่ไปไต่ มูลที่จงโฮไกลมากไหมครับ กิโลครึ่ง
จากนี้ขึ้นรู้จักตลาดเกมหยงใช่ไหมสายสามอ่ะ
รถผ่านกิมหยงเลยเหรอครับ
มันเราไม่ได้ผ่านอะไรมันที่หน้าตลาดแล้วเลี้ยวซ้าย
อ๋อ เลี้ยวซ้าย
ตรงไปอีกก็ ว่ากิโลครึ่งกิโลนึงอะ
กิโลสักตีกิโลครึ่งแล้วกันหลวมๆไปก่อนนะครับก็อ๋อเดี๋ยว
ขบวนขั้นตอนจะเป็นยังไงฮะใครนำ
เดี๋ยวรถนำขบวน
รถ
แล้วก็มีขบวนสิงโตนำ
ขบวนที่สิงโตนำก่อน
อ๋อ สิงโตนำแล้วก็เป็น
แล้วก็หลวงปู่
องค์ไต่ฮงโจซือ
ใช่
แล้วก็จะเป็นขบวนของหาบเงินหาบทอง
หาบ
ขบวนลอกโก้
โลโก้คือ
คือกระบวนจีนเพราะว่า ของอากงนะฮะเราออกไปไหนจะมีลอกโก้ตามตลอด
อ๋อ
พระจีนจะเป็นอย่างนี้
โลโก้คืออะไรฮะ
รุ่นจีนไอ้ลอกโก้ก็คือกอง
กองอ๋อตีตลอด
จีน เวลาเทพจีนเนี่ยไปไหนจะมีไปไหนเนี่ยจะมี ล็อกโก้ตีกลอง
ครับ
แล้วเสร็จแล้วก็เป็นหัก
หาบเงินหาบกระบุงเงินกระบุงทองครับ
อ๋อ
ตามความเชื่อกระบุงเงินกระบุงทองคือการหาบเงินหาบทองที่เป็นเท่ากระดูกที่เรา เผาเมื่อวันที่ 5
หรืออะไรยังไงฮะ
ใช่มันหมายว่าท่านเรามาทำบุญให้ท่านตั้งเกือบ2 เดือนนะฮะ
ครับ
ครับ
แล้วก็เนี่ยถึงเวลาส่ง เราก็เอาอัฐิท่านเนี่ยไปส่งทำให้เป็นสวยๆงามๆ
ครับ
ก็ความเข้าใจว่าท่านก็คงส่งผลดีให้กับเราอะนะจากบุญกุศลที่เราทำ
ครับ
ครับจากบุญกุศลก็
อ๋อ
ส่งบุญให้เราด้วย
นั้นคนรุ่นเก่าแก่ก็เลยรีบจองเพื่อเหมือนกับหาบเงินหาบทอง
อ่า
ครับแล้วก็ พอเสร็จก็เราสามารถเอาไปบูชาที่บ้านได้
ยันกระดาษอยู่ไหนอ่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับเรียกว่าเป็นพิธีที่มหาบุญและมหากุศลมากๆเลยจริงๆนะทุกคนนะ
ยัน
โอกาสน้อยมากที่เราจะได้มีการร่วมพิธีแล้วยิ่งใหญ่เพราะว่า
โอ้
21 ปี ของมูลนิธิท่งเซเส้นตึง ครั้งที่ 7 เนี่ยเราห่างกันมาตั้ง 21 ปีจริงๆ
21 ปี
ถ้าทั่วๆไปก็10 ปีถึง 15 ปีที่จะมีการ
ทั่วๆไปนี่ประมาณสัก10 ปี15 ปีหรือยังไงฮะ
ที่มีการล้างวาจาที่ไม่ใช่ที่นี่นะครับ
ครับผมก็ดูความเหมาะสมครับ
ดูความที่นี่ครับผมก็ทั่วไปก็10
อ๋อ
ปี 15 ปีก็แล้วแต่ความเหมาะสมแล้วแต่ทีเนี้ยมันแล้วแต่สุสานของมูลที่ไง
อืม
ว่าถ้าเกิดมีพื้นที่ว่างก็ค่อยรอขุดหรือถ้าเกิดยังมีพื้นที่อยู่ก็หรือแน่นแล้วก็ขุดได้เลย
อืม
นะครับโอเคเราเข้าใจไอเดียแล้วว่าเดี๋ยวเราก็จะมีพิธีของการนำขบวนจาก มูลที่ต้องเซเส้นตึงเนี่ยจากตรงนี้นะครับไปมูลที่จงหัวอนาถาระยะทางประมาณ1 กิโลถึง1 กิโลครึ่งโดยประมาณนะคร่าวๆนะครับก็จะมี ขบวนสิงโตเชิดนำไปแล้วก็มี
เชิดนำ
หลวงปู่นะครับ
ใช่หลวงปู่
อากงไต่ฮงโจซือนะครับแล้วก็ตามด้วยเขาเรียกอะไรนะ
ใช่ กอง เขาเรียกว่าอะไรนะฮะกองอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
โลโก้
โล
ลอกโก้ลอกโก้
โลโก้
โลโก้
ลอโก ลอโก
ลอกโกนะครับแล้วก็ถัดจากนั้นก็จะเป็นพิธีหาบ
ขบวนหาบ
กระบุงเงินกระบุงทอง
อ่าใช่ใช่
ก็คือเท่ากระดูกที่เราเพิ่งร่วมพิธีเผาไปเมื่อวันที่5 เนาะจริงๆนู่นเนี่ยเห็นภาพพี่ต่อจริงๆอยากให้ลูกเพจเห็นภาพมากก็ถ้าเกิดใครอยากเห็นภาพ
อ่า
ศพไร้ญาติทั้ง 3,000 กว่าศพเนี่ยก็ลองเข้าไปดูที่หน้าเพจของมวยที่ได้
เราเคยทำแล้วแล้วก็
เราเคยทำอีจันเคยนำเสนอไปแต่ว่า
เราก็เคยทำใช่
ภาพเนี่ยเราไม่สามารถนำเสนอให้เห็น
ให้เห็นแบบไม่เบลอได้
ทั้งหมดได้ ใช่ ใช่แต่ถ้าเกิดใคร
แต่ถ้าเป็นเพจของมูลนิธิเองเนี่ยจะเห็นหมดเลยนะครับ
ใช่ ก็ยังไงก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนที่เข้ามาร่วมชมขบว่นจริงอยากให้ทุกคนร่วมเดินไปกับเราเนาะเป็นการส่ง
ใช
ดวงวิญญาณของศพไร้ญาติทั้ง 3,493 ศพเนี่ย สู่ ภพภูมิที่ดีสู่สวรรค์ก็ว่าได้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวจริงๆขบวนก็น่าค่อนข้างใหญ่เมื่อกี้ที่เราเดินไปดูตอนแรกตรงนู้นเป็นกระบุงเงินกระบุงทอง เนาะ เรา จริงๆเราน่าจะมีจักรยานปั่นไหม
ปั่นตาม
ปั่นตามเราน่าจะเดินยากพอสมควรแหละ
ปั่นตาม
เดี๋ยวรอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับน่าจะ
ไป เราไปดูเรา
9 โมงตรงถ้าตาม
ตามกำหนดการ
กำหนดการก็จะเป็น9 โมงตรงที่เริ่มขบวนค่ะขบวนแห่กระบุงเงินกระบุงทองนะครับ <coughs> ตอนนี้ไอ้ตรงนี้ก็คือเป็น
ด้านหลัง
กระบุงเงินกระบุงทอง นะครับข้างในก็เป็นกระดูกเถ้ากระดูกของศพไร้ญาติที่บรรจุอยู่
ทั้ง ใช่ทั้ง 3,493 ศพนะฮะ
ใช่ครับ
นี่ฮะ
เริ่มแล้ว
อาเจ้ก็
เริ่มจับจองแล้ว
จับจองกันเรียบร้อยแล้ว
อาเจอาม่า ซึ่งเถ้ากระดูกทั้งหมดเนี่ยก็จะไปรวมกันขึ้นรถบัส
อาเจ้อาม่าอาเฮีย
เพื่อที่จะพาไปที่ฐานทัพเรือ สงขลานะครับแล้วก็จะมีพิธีลอยอังคารอีกอีจันคงไปส่งลอยอังคารลงเรือไม่ทันเพราะเราจองตั๋วกลับก่อน
ครับ มีภารกิจก่อน
ใช่แต่เราก็ อยากให้ลูกเพจร่วมอนุโมทนาบุญกันตั้งแต่ตอนนี้จนไปถึง เกือบถึง
เกือบ
มูลนิธิจงหัวนะครับ
ครับ
ก็อยากให้ทุกคนเห็นบรรยากาศของ พิธีงานมหากุศล ครั้งนี้นะครับ ไหนของพี่ว่าล่ะ
นี่ไงพี่หวาอยู่
ก็เป็น อ๋อพี่ว่าอยู่ไหนอ๋ออยู่นู่น
นั่นน่ะ
ก็เรียกว่าจริงๆอ่ะเป็นพิธีการพิธีกรรมที่คนรุ่นหลังน่ะน้อยน้อยคนที่จะได้เห็น
ที่จะได้เห็นแบบเต็มๆ
เนาะต้อง ใช่ที่ได้เห็นแบบเต็มๆมีพิธีการแบบโบราณมีแห่กระบุงเงินกระบุงทองมี
ใช่
ฟังถ่ายมา ก็
นี
แห่กระบุงเงินกระบุงทองจริงๆถ้าตามปกติอะพอเผาแล้วก็ลอยอังคารเสร็จก็คือจบสิ้นพิธีเนาะแต่ที่นี่เราก็จะนำกระดูกบางส่วนเนี่ยไปฝังรวมกับที่สุสาน
่ เขาเรียกว่าอะไรนะพี่หวาบอกว่าสุสานร่วมอะไรสักอย่างนะฮะเป
ใช่สุสาน็ร่วม
น ฝังรวมนะฮะ
ใช่ เพราะว่าเราจะได้นำเถ้ากระดูกมาบำเพ็ญกุศลอีกนะครับ
อันนี้มา
พี่ต่อ
ครับ
อากง
อ๋อนี่กงขึ้นมา
ลงร่างทรงนะครับผมเพื่อที่จะ
ตรง
บัญชาการองค์การว่าเราจะเดินขบวน พร้อมเดินขบวนนะครับ ก็สองท่านที่ถือไม้กีเนี่ยคือร่างทรงของอากงที่สื่อผ่านไม้กีนะครับ
กงเจิมทุกอันเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
เจิมทุกวันอย่างที่บอกเพราะว่าหลังจากการพิธีของการแห่เนี่ยก็จะสามารถนำกลับมาบูชาต่อที่บ้านได้นะครับ ครับ เก็บไว้ที่บ้านเพื่อเป็นสิริมงคลชีวิตนะเพื่อเป็นการรับพรหลังจากที่เราได้ร่วมกันทำบุญตั้ง40กว่าวันนะครับ ซึ่งอย่างที่ได้บอกไปนะครับว่า อากงก็ได้ลงมาประทับนะครับร่าง ทั้งสองแล้วก็สื่อผ่านไม้กีนะครับ
เนี่ยหมุนมาทางนี้แล้วยังไม่รู้เพิ่งเดินเข้ามา
ถ้าเอาเจิมให้ อุดรแล้ว ถ้าเอากงเจิมให้นี่ต้องเอากระบุงเงินกระบุงทองกลับอุดรแล้ว อากงเมตตาลงเจิมกระบุงเงินกระบุงทองให้นะคะดีใจมากๆ
อากงก็จะเจิม
ใช่
ทุกกระบุงเลย
ทุกกระบุงเลย
นะครับ
นะครับเพราะว่าเมื่อกี้อย่างที่บอกไป หลังจากการแห่กระบุงเงินกระบุงทองเนี่ยเราสามารถนำกระบุงเงินกระบุงทองกลับมาบูชาต่อที่บ้านได้เลย
กลับได้ เมื่อสักครู่พี่เมื่อกี้บอกว่าถ้าอากงเจิมให้ขนาดนี้คงต้องเอากลับอุดรแล้วอุ้ยมาจากอุดรเลยหรือเปล่า
อ๋อมาจากอุดรคือจะบอกว่าเป็น งานล้างป่าช้า
คุณพี่มาจากอุดรเลยเหรอครับ
อุดรค่ะ
มาตั้งแต่วันไหนแล้วครับคุณพี่ครับ
ตั้งแต่ก่อนเปิดป่าเลยค่ะ
อ๋อมานอนมาอยู่ที่นี่เลย
มาอยู่ที่นี่เลยค่ะก่อนเปิดป่า
แสดงว่าเกิน49วันแล้ว
เกินค่ะ
เพราะว่าตามโครงการคือ49วันของการล้างป่าช้าเนาะโอ้โหสุดยอดมากมากันกี่ท่านครับ
ใช่ มาคนเดียวค่ะ
มาคนเดียว
มาคนเดียว
ค่ะ
ทำไมถึงมาครับถามหน่อย
ก็ศรัทธาค่ะก่อนจะมาที่นี่ก็ไปล้างป่าช้าที่อุบลโคราชแล้วก็มาต่อหาดใหญ่ค่ะ
พี่เป็นเดินเป็น
เดินสาย
สาวเดินสายล้างป่าช้าเลยนะ
ใช่ค่ะ 3-4 เดือนเรายังไม่ได้กลับบ้านเลยค่ะ
โอ้อนุโมทนาสาธุครับพี่ครับ
ทำไมถึงตั้งใจทำแบบนี้ครับทำมานานยังครับ
ก็ ศรัทธาค่ะ แล้วก็ทำมา ระยะหนึ่งได้แล้วค่ะ
โอ้
ศรัทธาในพระโพธิสัตว์
โอ้
ครับผม
ตั้งใจล้วนๆโอ้ขอบคุณมากนะครับ
อนุโมทนาบุญนะพี่นะสาธุนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อส้มโอ
พี่ส้มโอโอเค
ขอบคุณครับ
มาจากอุดรแล้วมาคนเดียว
มาจากอุดร แล้วมาตั้งแต่ก่อนวันเปิดป่า เกิน 49 วันแน่นอนนะครับ
เกิน 40 อ่ะ เกือบ50อ่ะ50แล้วมั้ง
น่าจะเกินเพราะว่าจริงๆพรุ่งนี้น่า
อุดรนะ
จะครบ49วันทีนี้ถ้ามาก่อนก็อาจจะมา2-3 วันล่วงหน้าหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับก็ อนุโมทนาบุญนะครับกับคุณพี่
แล้วจะเอากลับ
อะไรนะแล้วก็กลับอุดร
เอาจะเอากลับไงก่อน
ใช่ เอากลับยังไงก่อน
เอากลับยังไงก่อน
คุณพี่มายังไงครับบินมาหรือว่า
นั่งรถทัวร์มาจากโคราชเพราะว่าไปล้างป่าช้าที่อุบลโคราชเสร็จก็มาต่อที่นี่ค่ะ
อ๋อ
นั่งรถทัวร์มา
นั่งรถทัวร์จาก
แล้วนี่จะเอากลับไงฮะ
อันนี้ก็คงถ้าอากงลงจานก็ต้องเอากลับค่ะ
ต้องเอากลับครับ
ก็ต้องว่าจะไปส่งเคอรี่
อ๋อ
อ๋อ
โอเค
โอเคโอเคโอเค
ครับผม
ทุกวันนี้แหมเขามี
มีวิธีการส่งละ
บริการด้านการส่งของปะโถใครไปแบก
ครับ
นะ
ตอนนี้ก็เดี๋ยวรออากงเจิมแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็พิธีการน่าจะเริ่มนะ
ใช่ใช่ ใช้เวลาสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราลงไลฟ์ก่อนไหมแล้วเราค่อยขึ้นตอน
ใช่ ก็ได้
นะ
แล้วเดี๋ยวเราพอกระบวนเริ่มนะครับเดี๋ยวเราจะมา
จัดให้
ไลฟ์กับลูกให้ลูกเพจได้ร่วมกันอนุโมทนาบุญกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวรอขั้นตอนให้พร้อมเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ตั้งขบวนเริ่มจะออกไปแล้วเดี๋ยวจะจัดให้ดูให้ทุกท่านได้ดูนะครับโอเคครับตอนนี้ขออนุญาตลงไลฟ์แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ
ได้ ครับ ครับ โอเคครับ